การตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะตรัสรู้ขณะบำเพ็ญเพียรทำสมาธิ บางครั้งเห็นแสงสว่างแต่ไม่เห็นรูป คิดว่าหากเห็นรูปและแสงสว่างญาณทัศนะก็จะบริสุทธิ์กว่า ต่อมาก็เห็นรูปเห็นแสงสว่างสามารถพูดคุยกับเทวดาได้ รู้จักเหล่าเทวดามาจากเทพนิกายชั้นไหน รู้วิบากกรรมของเทวดาเหล่านั้น รู้การเคลื่อนการจุติของเทวดาด้วยกรรม รู้อาหารของเทวดา รู้การเสวยทุกข์สุขของเทวดา รู้อายุ รู้การตั้งอยู่ รู้การอยู่ร่วมกันหรือไม่เคยอยู่ร่วมกัน เมื่อญาณทัศนะอันประเสริฐยิ่งบริสุทธิ์ แล้วจึงปฏิญาณว่า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ